คือเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ครบ หนึ่ง เดือนแล้วนะครับสำหรับมาตรการคุมเข้มนะครับ ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารรถจักรยานยนต์ที่จะต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ ตามปฏิบัติตามกฎหมายจราจรทางบกมาตรา หนึ่ง หนึ่งสองสอง นะครับ ซึ่งกำหนดให้ทั้งผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ผู้ที่ซ้อนท้ายเนี่ยจะต้องสวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น เพื่อที่จะหวังลดเรื่องของการสูญเสียชีวิต รวมไปถึงที่สำคัญครับ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็จะต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล เป็นภาระของบุคลากรทางการแพทย์ สิ้นเปลืองทรัพยากรทางด้านสาธารณสุขอีกด้วยนะครับ เรื่องนี้คงต้องคุยกันต่อกับคุณนิตยา กิรติเสริมสินนะครับ ว่าโอ้พอเราดูจากโทษนะ ทั้งคนขับที่ไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยก็โดน โดนปรับเนาะอย่างน้อยเนี่ยไม่เกิน สองพัน บาท แล้วถ้าคนที่ซ้อนท้ายมาด้วยไม่สวมหมวกกันน็อกอีกก็จะโดนปรับขึ้นเป็น สอง เท่าด้วย ดูเหมือนจะเป็นยาแรงเหมือนกัน มาตรการรณรงค์แบบนี้นี่จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะมาตรการนี้นะคะถือว่าได้ผลในเขตกรุงเทพมหานครนะคะเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครนะคะลดนะคะในเรื่องของคนที่สวมหมวกนิรไม่สวมหมวกนิรภัยค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะอัตราส่วนของการเพิ่มขึ้นในการสวมหมวกนิรภัยอยู่ที่ร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเนื่องจากว่ามีการออกกฎหมายฉบับนี้ออกมาหลายคนก็ตื่นตัวค่ะขณะเดียวกันการโดนจับก็สั่นไม่น้อยนะคะซึ่งหลายคนก็บอกว่านะคะโทษปรับแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้โทษใครนะเนื่องจากว่ามันคือความปลอดภัยนั่นเองอยากชวนคุณผู้ชมนะคะแล้วก็คุณรุ่งโรจน์ค่ะมาดูพร้อมกันว่าถ้าหากว่าเราไม่สวมหมวกนิรภัยนะคะจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าดิฉันมีหมวกตัวอย่างนะคะให้คุณรุ่งโรจน์ดูค่ะว่าหมวกตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นหมวกที่เกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะคะปรากฏว่าสภาพของหมวกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะคุณรุ่งโรจน์เห็นไหมคะอย่างหมวกตัวแรกนี่นะคะโอ้โหรอยขีดข่วนนะคะเยอะเลยทีเดียวนะคะถัดมาเนี่ยสีแดงตัวนี้นะคะก็ถลอกตรงบริเวณหัวแล้วที่หนักที่สุดที่เราจะเห็นก็คือ
ครับ ครับ โอ้โห สีน้ำเงินนี่น่าจะล้มแรงนะฮะ
ตรงสีน้ำเงิน เหมือนดาวพฤหัสเลย
<laughs> ก็คือถูกตัดถูกปาดไปเลย
ใช่แล้วค่ะปกติแล้วคุณรุ่งโรจน์เคยนั่งรถจักรยานยนต์ที่ ขับขี่ไปกับวินมอเตอร์ไซค์บ้างไหม
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าเดือนวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเราไม่ค่อยได้สวมเนาะเพราะว่าเราก็คงไม่ได้พกหมวกกันน็อกไป แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์เองก็ไม่ได้มีเตรียมไว้ให้เราด้วยนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเรามีแผนว่าเรานะคะจะขึ้นรถจักรยานยนต์อาจจะต้องมีหมวกกันน็อกนะคะของตัวเองด้วยไม่อย่างนั้นแล้วนะคะวินมอเตอร์ไซค์ที่คุณรุ่งโรจน์ขับขี่เนี่ยเขาจะต้องเสียค่าปรับให้เราอีกอย่างน้อยๆถ้าเขาสูงสุด
อ่า
สองพัน บาทนะคะพอเขาเห็นเราไม่สวมหมวกนิรภัยเนี่ย หกพัน บาทคือระดับสูงสุดเลยทีเดียว
อย่างนี้จะกลายเป็นว่าเขาจะปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารที่ไม่มีหมวกกันน็อกไหมฮะ
ค่ะก็อาจจะต้องดูตามมิติของกฎหมายด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วอยากให้มองเป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นส่วนใหญ่ค่ะแต่ที่ทำแบบนั้นเพราะอะไร เนื่องจากว่านะคะแนวโน้มที่ผ่านมาเนี่ยสัดส่วนนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์วันนี้มีสถิติมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นภาพร่วมกันแบบนี้นะคะที่ผ่านมานะคะเราสูญเสียจากอุบัติเหตุสูงเหมือนกันนะคะปีปีหนึ่งอย่างที่รู้กันก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อปีแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะประชาชนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะคะถือว่าเป็นตัวเลขที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์มากที่สุดนะคะนั่นหมายความว่านะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนหักไป หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเนี่ยเป็นสัดส่วนของคนขี่จักรยานยนต์นะคะส่วนใหญ่ไม่สวมหมวกนิรภัยเกือบทั้งหมดเสียชีวิตจากการบาดเจ็บนะคะที่ศีรษะซึ่งสามารถป้องกันได้นั่นเองค่ะลองมาดูนะคะข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกเขาเทียบให้เห็นแบบนี้ว่าทำไมเราจะต้องสวมหมวกนิรภัยนะคะโดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัยนะคะมีความเสี่ยงนะคะลดความสูญเสียได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะเดียวกันลดการบาดเจ็บที่ศีรษะได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และประเทศไทยคุณผู้ชมคะพบว่านะคะการสูญเสียนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุพบหมวกนิรภัยนะคะของคนไทยเนี่ยนะคะใส่เพียงแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้โดยสารที่สวมหมวกนิรภัยเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยและที่สำคัญนะคะนี่เป็นสัญญาณเตือนว่าจำเป็นต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะแนวโน้มของสถานการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคุณรุ่งโรจน์ช่วงนี้กรุงเทพมหานครนะคะเขามีด่านตรวจทุกคืนนะคะเกือบทุกๆวันทั่วกรุงเนี่ยมีแปดแห่ง
ครับ อา ครับ ครับ
ดิฉันก็เลยไปสำรวจ
อืม ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะเป็นการเป่าแอลกอฮอล์เนาะ
มาฝากคุณผู้ชม
แต่หลังจากนี้ก็คงจะมีเรื่องของการเข้มงวดว่า เอ๊ะ ต้องตรวจว่าคนซ้อนท้ายมามีหมวกกันน็อกหรือเปล่าด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ตอนนี้นะคะเขาก็บอกด้วยนะคะว่าการตรวจจับรอบนี้นะคะก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนนั่นเองค่ะลองมาดูกันค่ะว่าด่านตรวจที่ดิฉันลงพื้นที่ไปนะคะปรากฏว่าด่านนี้นะคะถือว่าเป็นด่านอยู่ที่แถวแถวถนนพระรามเก้าค่ะซึ่งตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะกองบังคับการตำรวจจราจรก็ได้พยายามเข้มงวดด่านตรวจแปดแห่งทั่วกรุงเทพมหานครทุกวันจุดที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะก็เป็นด่านมาตรฐานค่ะระหว่างปฏิบัติหน้าที่ยังมีประชาชนบางส่วนนะคะถูกตักเตือนและถูกปรับที่ไม่สวมหมวกนิรภัย ขณะที่ชายคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขายินดีเปิดหน้าให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยพีบีเอสนะคะแม้ว่าจะถูกปรับนะคะจากการไม่สวมหมวกนิรภัยเขายอมรับและสะท้อนให้สังคมรับรู้ว่าต่อจากนี้ไปก่อนขับขี่ควรคำนึงถึงความปลอดภัยและสวมหมวกกันน็อกค่ะ
ผมขับมาแล้วเจอด่านผมก็เอ้าพี่เขาเรียกก็เข้าซ้ายเลยเพราะว่ามันผิดกฎจราจรนะครับ สวมครับสวมสวมตลอด โดนขโมยครับหมวก คือตอนวันนี้มันฉุกละหุกจริงๆอะฮะ ของผมจะไปแก้ตัวมันก็ไม่ได้นะมันผิดกฎหมายจริงๆอะฮะทำผิดกฎจราจรก็ต้องยอมรับ
พลตำรวจตรีดำรงศักดิ์สว่างงามผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจจราจรก็มีการตั้งจุดตรวจทุกวันนะคะตามมาตรฐานตรวจทั้งเมากวดขันทั้งการสวมหมวกนิรภัยเพื่อเสริมสร้างวินัยจราจรให้กับคนทำผิดนะคะโดยเฉพาะนะคะคนที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยระมัดระวังค่ะเขาก็อยากตักเตือนค่ะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้กรุงเทพมหานครก็มีการบังคับใช้กฎหมายแล้วอย่างน้อยๆนะคะอัตราการสวมหมวกนิรภัยของกรุงเทพก็เพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตอนนี้นะครับพอเริ่มโครงการตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์การสวมหมวก หรือสวมหมวกกันน็อกของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้า ถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะฮะอาจจะเรื่องของของการประชาสัมพันธ์เรื่องค่าค่าปรับที่เราจะเข้มข้นขึ้นนะครับหรือคือเรื่องของการตั้งจุดตรวจที่เราจะมีการเก็บ กวดขันอย่างมากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ เขาเรียกว่า ปลุกความตระหนักรู้ของผู้ขับขี่ให้ระมัดระวังป้องกันตัวเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการสวมหมวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ การที่ตำรวจจะได้ประโยชน์จากทางใดทางหนึ่งนะแต่เป็นเรื่องของผู้ขับขี่นะครับจะได้ความปลอดภัยถ้าหากมีเหตุเกิดขึ้น
สำหรับด่านนี้นะคะเวลาที่คุณผู้ชมเจอด่านในกรุงเทพมหานครนะคะเขาจะตรวจหลายอย่างเลยทั้งตรวจเรื่องท่อเสียงรถจักรยานยนต์ดังด้วยไม่ให้เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลหรือแม้แต่แก่กระทั่งกลางคืนเนี่ยถ้าใครไปเที่ยวก็จะมีการตรวจนะคะด่านเมาแล้วขับด้วยนะคะซึ่งกวดขันจริงจังเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครไม่สวมหมวกนิรภัยก็ตักเตือนแล้วก็ปรับไปด้วยค่ะเนื่องจากว่าจะได้เป็นการสร้างวินัยภาพรวมจราจรเพื่อความปลอดภัยของคนทุกคนที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังนั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วนะคะแนวโน้มของการมีด่านนี่ก็คือว่าสร้างความปลอดภัยไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมคุณรุ่งโรจน์คะปกติแล้วเนี่ยดิฉันอยากจะชวนมาดูอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายสาธารณสุขไทยมันมีประเด็นหนึ่งนะคะที่มาพูดถึงกันมากเลยนั่นก็คือประเด็นเรื่องคนไข้มักล้นโรงพยาบาลและปัญหาอุบัติเหตุทางถนนก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ ก็คือวอร์ดฉุกเฉินนี่คือเข้าออกเข้าออกนี่อุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็คือรถจักรยานยนต์ล้มมาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งอุบัติเหตุฉุกเฉินทั้งคนเจ็บคนตายมีทุกวันนะคะเจ้าหน้าที่รักษานะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้ถ้าหากว่ารับเข้ามาเยอะอีกและไม่ป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆอาจจะทำให้สูญเสียทั้งงบประมาณสาธารณสุขรวมถึงบุคคลที่อาจจะดูไม่ปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางถนนวันนี้คุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยค่ะพาคุณผู้ชมไปดูว่าห้องฉุกเฉินเขารับมือกับอุบัติเหตุนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลราชบุรีแทบไม่มีวันไหนที่ไม่มีผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนท้องถนนและเกือบทุกรายคือผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก
ก็คือไม่ว่าจะเวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกเนี่ยก็เคสบาดเจ็บจราจรก็จะจะเข้ามามาตลอดครับผมแต่ส่วนมากเนี่ยมักจะมาในช่วงในช่วงของของเวรบ่ายเวรเช้าเวรบ่ายมากเวรเวรดึกก็จะลดลงครับผมก็เวรหนึ่งก็ประมาณเจ็ด เจ็ดถึงสิบรายแต่อย่างที่บอกว่าส่วนมากไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
จากข้อมูลของโรงพยาบาลราชบุรีช่วงเวลาเพียงครึ่งปีมีผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุการจราจรกว่า สองพันสี่ร้อย คนมากกว่า สองพัน คนไม่สวมหมวกกันน็อกและหลายคนอาจไม่รู้ตัวอีกเลยไปตลอดชีวิต
อยากให้เห็นว่าอันที่แบบมีส่วนส่วนที่เป็นตรงกะโหลกนะฮะ
นี่คือภาพเอ็กซเรย์สมองของผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก เมื่อหัวฟาดพื้นกะโหลกจะร้าวและมีเลือดคั่งในสมองส่วนหน้า แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยที่สวมหมวกกันน็อกความรุนแรงจะไม่เท่านี้
บริเวณที่กระแทกก็คือไอ้ตรงท้ายทอยท้ายทอยด้านซ้ายเนี่ยจะไม่เห็นปัญหาสำคัญอีกอย่างคือต่างจากเคสผู้ป่วยบาดเจ็บทั่วไปคือว่าผู้ป่วยบาดเจ็บทั่วไปอย่างอื่นเนี่ยหลังผ่าตัดนะอาจจะสามวันห้าวันเจ็ดวันเนี่ยก็สามารถดีขึ้นชัดเจนกับช่วยเหลือตัวเองได้กลับบ้านได้พูดง่ายว่าคืนคนสภาพปกติสู่สู่สู่สังคม แต่ในกลุ่มผู้ป่วยบาดเจ็บสมองรุนแรงเนี่ยถึงจะผ่าตัดแล้วอย่างนี้บอกว่าผู้ป่วยส่วนหนึ่งเนี่ย ผ่าตัดไปแล้วก็ยังไม่ตื่นก็คือต้องต้องนอนโรงพยาบาลต่อเนื่องบางคนเป็นเป็นสัปดาห์บางคนเป็นเดือนถึงจะได้กลับ กลับไปแล้วก็ส่วนหนึ่งไม่สามารถเดินไม่สามารถเดินออกจากโรงพยาบาลได้ต้องต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงซึ่งโอ้ใช้ค่าใช้จ่ายในแง่ทั้งสาธารณสุขแล้วก็ในแง่ของสังคมเนี่ยสูงมากครับผม
ที่หอผู้ป่วยศัลยกรรมคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัวถูกมัดแขนมัดขาเพื่อไม่ให้ดึงท่อช่วยหายใจ นี่เป็นภาพที่เห็นจนชินตาพยาบาลต้องดูแลทุกการเคลื่อนไหว หัวหน้าพยาบาลหอผู้ป่วยศัลยกรรมแห่งนี้บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่มาห้องศัลยกรรมไม่สวมหมวกกันน็อกขณะขับขี่หลายคนหมดสติต้องผ่าตัดสมองต้องใช้เครื่องช่วยหายใจบางคนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงตลอดชีวิต
ของที่เนี่ยคนไข้จะไม่รู้สึกตัวค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คือในเรื่องของกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเป็นคนดูแลให้เขาทั้งหมดค่ะ ทั้งเรื่องการการอาบน้ำดูแลความสะอาดร่างกาย การทานอาหาร ก็ต้องเป็นให้อาหารทางสายยาง บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราไป อ่าเดินทางแค่นิดเดียวออกไปแค่ปากซอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งอะไรเงี้ยมันก็มีเคสอะค่ะที่ว่าอ่าออกไปแค่แป๊บเดียวไม่ใส่ก็ไปเกิดอุบัติเหตุเหมือนกับออกไปซื้อของที่ร้านปากซอยอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็ก็มีเคสที่ว่าเคยเจอเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดของผู้ป่วยเท่านั้น แต่ภาระยังตกอยู่กับครอบครัวและบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องดูแลกันยาวนาน บางรายต้องใช้เวลาฟื้นฟูนับเดือน หรือแม้แต่นับปี ท่ามกลางงบประมาณด้านสุขภาพที่จำกัด ขณะที่ค่ารักษาผู้ประสบอุบัติเหตุที่ไม่สวมหมวกกันน็อกเฉลี่ยสูงถึง สองถึงสาม แสนบาทต่อคน ถือเป็นภาระมหาศาลต่อระบบสาธารณสุข ทั้งที่การบาดเจ็บเหล่านี้สามารถป้องกันได้ง่ายๆ ด้วยการสวมหมวกกันน็อกซึ่งจะช่วยลดความสูญเสียทั้งชีวิตและงบประมาณได้ วชิรวิทย์ เลือดบำรุงชัย ไทยพีบีเอส รายงาน
แค่หมวกกันน็อกเพียงใบเดียวเนี่ยมันก็ save ชีวิตได้จริงๆด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะชวนคุณผู้ชมมองในภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลดจำนวนของคนที่เกิดอุบัติเหตุทางถนนได้เนี่ยนะคะก็ถือว่าลดไปได้มากเกือบร้อยละหกหรือประมาณหกแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังตายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนซึ่งมันก็ยังไม่ได้นำไปสู่เป้าหมายอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย คนที่ยังสูญเสียอยู่นะคะ อาจจะต้องทำให้ได้ เนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พรรคการเมืองหลายพรรคการเมืองอาจยังไม่ได้รับการสนใจค่ะ ขณะที่นายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยประธานอนุกรรมการฝ่ายวิชาการและประธานแผนงานสนับสนุนการป้องกันอุบัติเหตุจราจรระดับจังหวัดหรือสอจรนะคะ เน้นย้ำว่าอย่างปีที่ผ่านมาสูญเสียไปมากค่ะแล้วก็ถือว่ายังห่างเป้าหมายที่เราจะต้องลดคนเสียชีวิตให้ได้ ห้าพัน คน และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ตายยังคงเป็นผู้ใช้รถจักรยานยนต์และกลุ่มคนเดินเท้า ท่ามกลางโครงสร้างของประชากรเด็กเกิดใหม่ก็ลดลงด้วย ประชากรสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากไม่สามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตลงได้ ก็จะขาดกำลังคนในการพัฒนาประเทศด้วยจริงๆแล้วเรื่องนี้มันสอดคล้องกับการประเมินเรื่องความปลอดภัยทางถนนนะคะ เรื่องของแผนแม่บทฉบับที่ห้าที่ ที ดี อาร์ ไอ บอกด้วยว่าคนเสียชีวิตมีแนวโน้มไม่สวมหมวกกันน็อกเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันประเทศไทยยังต้องพัฒนาถนนให้ได้มาตรฐาน ยานพาหนะให้ปลอดภัย รวมถึงการยกระดับมาตรฐานออกใบอนุญาตการขับขี่ให้เข้มงวดมากขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยในเรื่องของการใช้รถจักรยานยนต์หมวกกันน็อกเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญ ซึ่งก็ช่วยลดอันตรายได้ แต่ที่ผ่านมามันยังมีประเด็นเรื่องการไม่มีมาตรฐานรับรองหมวกนิรภัยนะคะที่ได้มาตรฐานบางคนยังเลือกหมวกกันน็อกที่เป็นแฟชั่นหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบนะคะที่จริงแล้วมันมีการรวมข้อมูลจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะคะเขาเคยออกมาเผยแพร่การทดสอบหมวกกันน็อกนะคะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่ห้อที่ขายอยู่ตามท้องตลาดบ้านเรานี่แหละค่ะโดยผลทดสอบพบว่าหมวกกันน็อกที่มีมาตรฐานก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ตัวอย่างโดยแบ่งเป็นแบบครึ่งใบและเต็มใบสำหรับแบบครึ่งใบมีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับอันตรายสูงแล้วก็ไม่ค่อยจะเซฟชีวิตสักเท่าไหร่ค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกเรื่องของกฎหมาย การเลือกหมวกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถ้าถ้าจับคนมาสวมหมวกกันน็อกทุกคนเนี่ยเราก็จะลดปริมาณคนตายไปได้เกือบกว่าครึ่งเลย
ครับ ครับ
เป้าหมายอีกสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็ววันถ้าเกิดว่าเราทำได้นะคะ
ครับ นอกจากเรื่องของพฤติกรรมส่วนบุคคลนะ ก็แน่นอนว่าต้องมาเรื่องของโครงสร้างขั้นพื้นฐานของการจราจรรวมไปถึงการบังคับใช้กฎหมายด้วย ซึ่งก็ไปผูกติดกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยแหละครับว่าจะมีนโยบายในการดำเนินการหลังจากนี้อย่างไรนะฮะสำหรับรัฐมนตรีใหม่ถอดด้ามในชุดนี้นะฮะว่าจะสามารถช่วยกันแก้ปัญหานี้ได้หรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องการสูญเสียเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเรื่องของงบประมาณในการใช้ด้านสาธารณสุขด้วยนะครับ